สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนูดีพารวยนะคะ วันนี้ก็จะพามาเล่นสูตรใหม่ค่ะ เป็นสูตรตารางนะคะ ได้ทำการลองไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ได้ทดลองไปแล้วตั้งแต่รอบที่ สามสิบสอง นะคะ จนถึงรอบปัจจุบันก็เพิ่งมาพลาดเอารอบสุดท้ายนี่นะคะ แต่นอกนั้นก็ถูกหมดนะคะ สังเกตได้จากตัวแดงๆค่ะ คือรอบที่ถูก ส่วนรอบที่ สามสิบแปด นี่คือสูตรมันไม่เข้านะคะ เข้าก็เข้านะคะ ไม่เข้าก็บอก ไม่ได้ไม่ได้โกหกเลยนะคะ รอบนี้ก็จะมาลองสูตรใหม่นะคะ สองตัวล่างหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ ได้ผลลัพธ์มาหนึ่ง สอง เราจะเอาแค่เลขสองตัวข้างหลังนะคะ ไปเทียบในตารางได้เลขแปดมานะคะ ขอเลือกสีก่อนนะคะ สีเหลือง มันยังไม่เด่น สักครู่นะคะ ขอเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกัน สูตรดีๆ สูตรเด็ดๆนะคะ มีแค่ในกลุ่ม samartpro เท่านั้น สามารถทักเข้าไปบอกแอดมินได้เลยนะคะ ว่าอยากเข้ากลุ่มหวย ส่วนเราก็จะมีกลุ่ม วี ไอ พี ที่สามารถวางเลขเด็ดๆ วางเลขดังๆ หวยล็อกต่างๆนะคะ ได้รู้ก่อนใครเลย แค่ต้องเติมเครดิตไป หนึ่งร้อย บาทก่อนนะคะ และสมัครกับเรา โอเคค่ะ จับยี่กี่ล็อตที่ สามสิบเก้า นะคะ สองตัวบน สองตัวล่าง แล้วก็รูดสิบเก้า ประตูค่ะ รูดสิบเก้า ประตูนะคะ มันเป็นการลดความเสี่ยงที่จะทำให้เรามีโอกาสถูกได้มากขึ้นนะคะ ใส่เลขแปดไปตัวเดียวเลยค่ะ รอบนี้หนูดีก็จะขอเพิ่มเดิมพันนะคะ เป็นเล่นหนักๆเลย ให้ทุกคนดู จะลงสักตัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะ วางเดิมพันได้เลยค่ะ รอบนี้ลงทุนไปทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน นะคะ ไม่ถูกมานี่กรี๊ดเลยค่ะ ไปรอดูกันนะคะว่าจะถูกหรือเปล่าค่ะ
What are you doing? But you don't even have any hair.
ถูกมาแล้วนะคะ เก้าหมื่น นะคะ ผลเดิมพันนี่ ห้าหมื่นสองพัน เรามาดูกันนะคะว่าถูกตัวไหน ถูก สี่แปด ค่ะ มันหมานเลยนะคะ รอบนี้ ใครอยากเข้ากลุ่มดีๆ เข้ากลุ่มเด็ดๆนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ แอดไลน์ แอด samartpro ไว้เจอกันในกลุ่มค่ะ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ samartpro samartpro แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอด samartpro